สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เห็นแล้วใช่ไหมว่าวันนี้ Ainaa จะมาทำอะไร ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยว Ainaa ขอเสกมาก่อนหนึ่งสองสามมาแล้ว <laughs> มันก็คือ อยู่ในกล่องเล็กๆนะคะ ที่เรียกว่า
เห็นแล้วบอทมันกินยา
อุ๊ยแต่แต่ ที่เรียกว่าสลา
เอ้ย ช่วยด้วย
ม นี่เป็นสลามสูตรพุดดิ้งนะคะ
ไม่บอทตก
นี่ของเพื่อน Ainaa นะ ได้ยินเสียงไหม
เราเป็น
ไปใกล้ๆ
เรา support เองนะ
ไม่เห็นไม่เห็น อ่ะ ดูใกล้ๆเลย <coughs> ดูใกล้ๆเลยค่ะ สังเกตใกล้ๆนะคะ
ตาขวาน
นี่อุ้ย
อุ้ย
กระเด็น
ขนาดบอท normal นะเนี่ยโอ้โห
ไม่ติดมือนะคะ
อะไรนะ
เสียงจิ้มเนี่ยแบบฟินมากเลยก็แบบนุ่มมากๆเลยนะคะ อยากรู้เป็นสีฟ้า <coughs> รู้ไหมคะสูตรอะไร สูตรพุดดิ้งนะคะ อ่า Ainaa ซื้อเอ่อของเพื่อน
โอ้ยบอทมีคอนโดเพนด้วยว่ะ
นี่ นี่ยืดนะ สูตรพุดดิ้ง ไม่ติดมือนะ แต่ว่ามันอาจจะติด <coughs>
โอ้
มันติดนิดหน่อยแหละ ติดนิดหน่อย
ใครมันเอาเป็ดออกมา
นี่นะคะ ติดมือติดมือ <coughs> เอาออกมาดีกันค่ะ
สู้
อืมเห็นไหมไม่ติดมือ
ช่วยด้วยดีกว่าเนี่ย
หนังสือไหมเนี่ยกลัวจะติดหนังสือ ไม่ติด
ไม่ต้องสนของเราหรอก
นี่นะคะ นุ่มมากๆเลย นี่
ตอนแรกไอ้นี่แบบไม่เล่นไม่เล่นเนี่ยพอมาเล่นแล้วก็มันนะ
นี่เดี๋ยวจะให้ดูความยืดนะคะ นี่ แผ่ได้บางยืดด้วย
โอ้ยบอทมันใช้เป็ดอะ มันมีหางเป็ด
ไม่ติดมือเลยนะคะ
บอทมันมีหางเป็ดหนี
<coughs> เพื่อนใส่ในถุงมา Ainaa ก็เลย <coughs> เพราะว่าเพื่อนบอกว่าไม่มีกล่องใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะ Ainaa ก็มีกล่องอยู่
โชมุโนโมโน
ก็เป็นกล่องเล็กๆนะคะ ใส่ได้พอดีเลย
โอ้ย เราเกลียดหางเป็ด
อันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูความยืด
นี่แน่
ยืดมาก <coughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยจ้า
เออ
ไปเลยลงไป
ดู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 
<coughs> นี่นะคะยืดยืดสุด
เราจะแพ้บอทไม่ได้นะทุกคนบอททีมเรามันจะแจก
ความยืดของมันอย่างนี้ใช่ไหม นี่
บอททีมเรามันจะแจก
<coughs> ขออภัยค่ะจามนิดหน่อยนะคะไอนิดหน่อย
ตูมตูมยิงยิง
เพราะว่าแบบในครัวเอ่อ ทำอาหารอยู่แม่ทำอาหารอยู่ <coughs> เดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วค่อยไปช่วย <coughs> มัน <coughs> นี่ถ้าแบบถ้าหากว่าเราดึงแรงๆมันจะขาด
โอ๊ก
เราจะต้องค่อยๆดึง
โอ๊กตาโอ๊กตาโอ๊กตาโอ๊ก
<coughs>
อา
เห็นไหม
โอ้ย
ไอติด
อ้าวหลุด ใครหลุดมั่ง
เดี๋ยวให้ดู
ใครหลุดมั่ง
เหมือนวิปครีม เลย
I am the หลุด
นี่ <coughs>
เราหลุดอ่ะเราแป๊บ I am the หลุด เดี๋ยวเรามา โอ้ย
กล้องตก กล้องตกนิดหน่อย
มาม่าเราไม่รับให้ข้างเราตั้งตั้งแบบนี้
นี่ค่ะ
ขนมจีนมามา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอดีกล้องหล่นเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
ใช้แปโซใช่ไหม
อ่ะมาเดี๋ยวเราจะจิ้มให้ดูนะคะ ตอนนี้ใช้มือเดียวนะ เนื่องจากเราจับกล้องไว้อยู่เนี่ย อ่ะ
ใช้เปโซหรืออะไร
โมจิเลยอ่ะ มีน่ารัก
ใช้เปโซหรืออะไรสูง สองร้อย เราเกลียดเฮดคิว เราต้องการเงินรู้ไหม เกลียดเฮดคิวเราจะฆ่าทุกคนที่อยู่ในนี้เพราะเราเกลียดเฮดคิว
ถ้าจุ่มค้างมันจะติดมือนะคะ
เราเกลียดเฮดคิว
ชอบมากเลยเด้ง
จะบอกอะไรให้ทุกคนเราเกลียดเฮดคิวเราจะฆ่าทุกคน พวกนายชอบเล่นเฮดคิวกันใช่ไหมเราจะฆ่าพวกนาย
ป้าติดมืออ่ะติดหนึบเลย
แล้วดูเขาปิด quest ก่อน
ติดหนึบเลย
อย่ามาฆ่าเรา เราเกลียดเฮดคิว
ตัวแล้วตัวแล้ว ไป
เราเกลียดเฮดคิวเข้าใจไหมเรา เกียรติเอสคิว
แนะนำนะคะถ้าจะเล่นสลามเนี่ย
เราเกียรติเอส
ควรจะ
เอ้า
เอ่อทา baby oil ก่อนสำหรับสลามของบางคนนะคะ
นี่ทนายเล่นอย่างนี้กับเราเราจะไม่ให้อภัยนายละ
ที่ติดมือ อ้ายติดมือ
โอ้
ติดหนึบเลยอ่ะ
นี่แน่
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
ที่ฉันนายเล่นอย่างนี้
ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย
บิ๊กซายใช่ไหมพูดถึงบิ๊กซาย บิ๊กซายก็ต้องพูดถึงปืนยิงระเบิด
ให้สลามติดกล้องไหมเนี่ย สลามจะติดกล้อง
แล้วเราจะไปฆ่าพวกนายเองเพราะเราคือแอสซัสไวหัวชิน
โอเค
อ้อยบอทมันก็สู้เจ้าหรอ
เดี๋ยวไอ้นะขอนวดก่อนนะคะ
ตู่ อย่า ตูม
เดี๋ยวขอเอาสลามออกก่อน
ตูม จะฆ่าตี้ จะฆ่าเราจะฟันคอนายตี้ฉัน นายตี้ฉันนายตี้ฉัน นี่แน่ อ้าว
โอเค ในที่สุดก็ตั้งกล้องได้แล้ว
ตู มไอ้วอกร้านเหรอเราจะฆ่านายโนะ
นะคะ ก็มาเล่นกันต่อ
จำไว้
รู้เรื่องไหม ไอ้
ตู่
เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสลามสีฟ้าอย่างนี้สุดดิ้ง
ตู่ โนะ วิ่งแล้ว
ดิ้งเด้ง
โนะไม่อยู่แล้ว
ชอบเล่นสลามมาก
อ้อ ตูม ตูม คอมโบโนะ โนะ โนะ
เอาละลายแป๊บ วันมุนมุน
ไม่ทันหรอก นี่แน่ฟันคอในที่ฉัน
เสียงจิ้มแบบว่า
คอมโบ
โอ้ยฟินมากมากเลย
ไม่มีใครได้คิวเราเพราะเราไม่ให้ใครได้
ฟินมากมาก มากมากเลย
และตัว assassin
นี่ค่ะ
เป็นอะไรที่เหมาะกับด่านนี้มากเลยเล่น assassin สามารถฆ่าพวกนายได้เพราะพวกนายเป็น
กล่องมีแค่นี้ แล้วก็ เห็น เห็นไหมคะ ใครเห็นอะไรบ้าง
นี่แน่กด
สลามกระเด็นค่ะ
ตีเหรอ กด ulti เหรอ
โอเค คลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อน
กด ulti เหรอ อ้าอะไรวะเนี่ย
สนุก อย่าลืมกดติดตามกด
อ้อย
subscribe ให้รายการ
กด combo
Ainaa BRP ด้วยนะคะ
combo มรณะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ยมันมันหลุดได้ไง
บาย
อ้าย
บ๊ายบายนะคะ
เราต้องฆ่า
คลิปนี้นะคะต้องค่ะ
อ่า
<coughs> โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ
เอ้ยยา
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
คอมโบมรณะอ๋อ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe
โอ้มันช่วยในที่ใช่ไหม
อย่าลืมกด subscribe ให้
ตู่
Ainaa ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตู่